สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาชมมะนาวเลมอนของเรานี่ ถ้าสุกจะลูกสีเหลืองๆนะ ขนาด ไม่ค่อยได้ตัดแต่ง กิ่งยังมีดอกออกมาเรื่อยๆนี่หน้าปลูก ลูกใหญ่มาก มีทยอยออกมา ลูก จะไม่มะนาวแป้น แต่ก็ลูกใหญ่เนาะมันก็เลยห่างๆนี่จ้ะอันนี้ก็คือมะนาว อันนี้มะนาวแป้นนี่ อันนี้มะนาวไร้เม็ดไม่ใช่แป้นนี่อ๋อแต่ก่อนก็เป็นลูกดีอยู่นะ สงสัยต้นนี้แซงเขานี่นี่ต้องเอาออกซะแล้วนี่ดอกไม้ประดับต้น นักไปใส่กระถางซะหน่อย เนี่ยไม่เป็นลูกเลย มะนาวไร้เม็ด อันนี้ก็จะเป็นขี้เหล็กไว้แกงปลูกต้นสองต้นไว้แกง อันนี้ต้นอะโวคาโดต้นใหญ่มากเลยนี่ ใช่กับทุกคนเห็นไหม ต้นอะโว คาโดต้นใหญ่มากเลย สูงเร็วปีกว่าเองท่วมหัว อันนี้ก็จะเป็นต้นมะขามส้มมะขามเปรี้ยว มะขามเปรี้ยว เอาไว้กิน เอาใบ ใบเขา อันนี้ต้นอะไรนะ นี่ โอ้ยลืมชื่อซะละ มะนาวแป้นดก นะมันปูเออมันปู อันนี้ก็จะเป็นต้น ทุเรียน โตมากเลย เห็นไหมปีกว่าเอง สมบูรณ์มาก ต้นทุเรียนจ้าอีกหน่อยได้กินทุเรียนแล้วนะ พวกพริก พริกต่างๆ อันนี้ต้นมะยม อันนี้มะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวน้ำหอมก็โตแล้วเห็นไหม มะพร้าวน้ำหอม ดอกทานตะวันเก็บไปนี่แล้วแต่ฝนตกถ้าฝนตกลงมาเขาก็จะ กลัวจะไม่ได้เมล็ดพันธุ์ ทานตะวันแคะสวยมากเลยเราชอบ ข้างโน้นนะเดี๋ยวพาไปดู สวยมากเลยทานตะวันแคระ เหมือนภาพวาดนี่ นี่ดกดีจัง ปลูกให้ถูกที่ถูกทาง อันนี้มัน ไอ้ลูกมันร่วงลงมา มะละกอต้นนี้เมื่อก่อน เยอะมากเลย อันนี้กำลังจะเริ่มติด นี่ก็เป็นกะเพราอันนี้มะพร้าวน้ำหอมเหมือนกัน ทุเรียนอีกต้นหนึ่งต้นใหญ่แล้วนะคะทุกคน อันนั้นเพกาเพกากำลังเป็น ดอก อันนี้ก็จะเป็นม่วงหาวมะนาวโหหิวนี่นี่นี่ ออกลูก ลูกติดเยอะเลย อ้อมมาดูอันนี้ก็จะเป็นมอน นี่นี่อะไรจ้ะนี่ มอนเบอรี่ เอาใบไปโอ้ กำลังเริ่มติด เดี๋ยวจะตัดออกให้หมดเลยนี่มอนเบอรี่ มันมันเป็นร่มเงาในเฮาเนี่ยผักในเฮาจะไม่งาม เก็บไปทำน้ำชาใบเขา ไปซอยๆหั่นๆตากแดด อันนี้ก็จะเป็นกระท้อนนี่กระท้อนใบสวยจังเลยกระท้อน ใบไม้เปลี่ยนสีตัวนี้ดูสวยจังเลย ใบกระท้อนนี่ สวยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นต้นโกโก้ค่ะทุกคนโกโก้ อันนี้พาชมรอบบ้านเลยนะ เอ้ยไม่ใช่รอบสวนเลย ต้นโกโก้ โกโก้ก็ต้นใหญ่แล้ว อันนี้ต้นเงาะ ต้นเงาะ อยู่ในร่มของไอ้ มะละกอนี่มะละกอฮอลแลนด์ ต้นนี้สุก โอ้ยกำลังสุกนี่ มะละกอฮอลแลนด์ สีเหลืองทองเลยแหละลูกเขา อร่อยมาก อันนี้ก็อุ้ยอันนี้ต้องปักไอ้นี่ไว้ อันนี้ก็ต้นเงาะเหมือนกันค่ะทุกคนต้นเงาะ อันนี้ต้นส้มอันนี้ส้มเขียวหวาน อันนี้ก็ส้มเขียวหวาน ตะไคร้ ตะไคร้มะละกอต้นนี้ รากเขาเอ็นหมดแล้วอันนี้ก็มะนาว มะนาวไร้เม็ด มีลูกไหมเนาะ เห็นติดดอกอยู่นะแต่ไม่รู้จะมีลูกหรือยัง ยังไม่มีลูกเลย มะนาวไร้เม็ด ต้น ต้นเงาะ ลองปลูกเงาะดู อันนี้ก็ต้นแอปเปิลโดยทุกคน ต้นแอปเปิลสูงมากเลย ที่จริงต้นแอปเปิลนี่ต้องทำ ต้องทำราวให้เขา แล้วก็เขาจะได้เลื้อยไปตามไอ้นี่จับไปตาม จับไปตามเหล็กตามอะไร เลื้อยไปเรื่อยเลย เนี่ยต้นสูงแบบนี้ถ้าถ้าเป็นลูกขึ้นมามันจะค้ำลูกเขาไม่อยู่ นี่ก็ต้นหนึ่งค่ะทุกคนนี่ แอปเปิลเหมือนกัน นี่ก็จะเป็นโซนผักขะแยงนี่แก่หมดแล้วต้องตัดทิ้ง ให้เขาออกมาใหม่ อันนี้ก็อะไรนะที่กินกับลาบนะมะตูมแขก นี่มะตูมแขก อันนี้พวกนี้ก็จะเป็นข่าใหญ่ข่าเหลือง อุ้ยพริกนี่ อันนี้สวนพริกของเรา ไม่ได้ใส่ใจ อุ้ยพริก ลูกพริก กำลังงาม พริก ดู แตง ดู แตง ไม่ได้เอาขึ้นค้างนี่ดู ไม่ได้กินเลย ไม่มีเวลา ปลูกแล้วก็ต้องขึ้นค้างแล้วก็บำรุงเขา ไม่ได้ทำอะไรเลยนี่ก็เป็นพริก ถั่วก็หมดแล้วนี่ถั่วกำลังจะรื้อ นี่จะจะรื้อปลูกพริกดูพริกของเรา ต้นนั้นก็ดกมากเลย อันนี้ที่ลงใหม่ก็จะมีทุเรียนนี่ทุเรียนในวง เห็นไหม มะม่วงน้ำดอกไม้ ที่ลงใหม่นี้ผักหวานป่า มะพร้าวกะทิ นี่ก็ต้นทุเรียน มะพร้าวกะทิ นี่ก็ต้นทุเรียน ปลูกสับกันไป จะได้กินไหม พาชมรอบรอบ นี่ก็อันนี้ก็ไอ้ พุทรานมสด ยุง ต้นทุเรียน วันนี้ไปแล้วชมสวน รอบสวนเลย จะโตได้กินไหมนี่ วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ